สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้มีเกม Onmyoji Arena Arena ด้วยนะโอเคมา วันนี้เรามาไต่ rank อีกรอบนึงแต่คือวันนี้เราจะไม่เล่นโดโดเมกิแล้วผม น้องชื่อโดโดเมกิแล้วผมเรียกโดโดมากิว่ะ เอายังไง <laughs> เราเล่นมา นี่คือวันนี้จะมาเล่นตัวนี้แล้วผม ก็คือตามที่เคยเจอแล้วก็ตามที่เพื่อนบอกมาก็คือมันโหดมากนะครับ โหดมากเหรอ มันก็โหดประมาณนึงนะ แต่ก็ต้องเอามาเล่นอีกทีนึง เพราะเพื่อนผมพูดเวอร์มากแล้วผมรู้สึกไม่อยาก <laughs> ไม่ค่อยน่าเชื่ออะไร ก็เลยต้องมาลองนะครับผม ก็คือในแรงบอลมันยังให้กดตัวฟรีได้เนอะดีดี มา เฮ้ยเมดอยู่นะมา นี่ นั่นแหละ เมื่อกี้เขาเตือนว่าอะไรนะ โอเค มาแล้ว อัพอะไรนำเนี่ย อัพอะไรนำ เฮ้ย อันนี้ไม่มีเซ็ตรองเท้าเหรอ อ๋อ นี่เราคูดาว <laughs> ผมไม่รู้เป็นไรชอบออกรองเท้าก่อน มันเดินสะดวกดี เดินสะดวก ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ควบคุม เป้าหมาย HP เฮ้ย หมาทะเลาะกันอย่างนั้นเหรอ นายใจเย็นนะ มา อันนี้ <laughs> เมื่อกี้หมาข้างบ้านใจเย็นนะผมยังปลอดภัยอยู่นะ เฮ้ย เอาไงดีนะ เอาไงดีนะ อันนี้ก็ควบคุมอย่างนั้นเหรอ อ๋อ <laughs> ว้าว ว้าวเลยเมื่อกี้ เล่นได้ เล่นได้ เราน้องปลาไม่น่าจะโหดอะไร ไม่น่านะ เอามา ดูเหมือนยังใช้ skill อัดกันไม่ได้เนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้คลิปบังอยู่ ผมขอเล่นให้เป็น ฮะ ยังไง ยังไงวะ <laughs> ไม่ เล่นได้ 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 จริงอ่ะ เฮ้ย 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 โอนิกิริ โอนิกิริ ไปละ มา ต่อ ทำได้นะ เอ้ย รู้ทัน มันก็ได้อยู่นะ มันก็รู้ทันอยู่นะ โอเค ผมว่ากดซะน่ากลัวเลยตัวนี้ โอ้โห ดูดิ ศัตรูไม่กล้าเดินออกมาเลย เราก็ว่าวอีกแล้ว อ้าย ยังไงนะ ยังไงนะ โอนิกิริไปนู่นละโอ้โห ลาก่อน บอกเลยว่าเลนนี้ยาวๆไม่ต้องสนใจใคร ก็มาดิครับเฮ้ย ตกใจ <laughs> ใช่ไหมหน้ากากเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังวิญญาณ มา โอ้โหแล้วล่าง ADC 2ตัวเฮ้ยโอนิกิริอีกแล้ว เฮ้ยรอดรอดรอด เออตายน่ะ โอ้ไม่ตาย เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะแต่เมื่อกี้ผมล็อกมันโดนแล้วน่ะ อ๋ออันนี้ก็คือท่าอัปเกรดเอาไว้เวลาบวกนี่เองอ่ะฮะโอเคครับผม เดี๋ยวเล่นแบบผู้ไร้ความรู้นะ อ๋ออันนี้มันของชิ้นแรกเลยนี่หว่าโอเค เฮ้ยเพื่อนตายอีกแล้วโอ้ไม่นะเพื่อน เฮ้ยโดนสองเลยเหรอ เฮ้ย ทำไม อุ้ยโอ้โหเพื่อนสวย เฮ้ยผมเริ่มเล่นเป็นแล้วมา เจอ มาอยู่ไหนวะน่าจะกลับบ้านแล้วนะ กลับแล้วแหละเออกลับแล้ว โอ้โหแรงท่าหนึ่งแรงมากครับผม โอ้โห ท่าหนึ่งนี่มันท่าหากินชัดๆมา เออใช้เปลืองด้วย <laughs> เราอะใช้เปลือง โอเคเฮ้ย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 ลัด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  เกือบ เกือบที่คือเกือบได้ โหเวล10แล้วเนี่ยทำเล่น โดนแล้วเนี่ยตายตายอยู่คนเดียวโอ้โหลุมอะไรขนาดนี้บ้าไปแล้ว <laughs> โอ้โห มา มาเลย มาเลยโอนิกิริอ่ะให้หมดเลย อ้าวมาจริงด้วย นั่นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ย โธ่ โอ้ยปล่อยมั่วเลยอุ้ยโอ้โหคูดาวไวคูดาวไวมากเพราะผมออกรองเท้าคูดาวแล้วคูดาวไงล่ะโธ่ อ่ะฮะ อ่ะฮะบน support ไปแล้ว ตายน่ะ เฮ้ยตาย ตาย เออนั่นแหละโอ้โหผมช่วยเพื่อนได้แล้ว <laughs> ตัวนี้ไม่มั่นใจครับผมไม่เคยเล่นผมไม่มั่นใจจริงจัง เออแหลกแหลกแหลกมาก support support เออโอ้โห support ก็เอา จังหวะเนี้ย ยังไง อยู่ไหนวะ เอ้ยโถ่เอ้ยผมเกือบได้แล้ว มันก็ยังรอจังหวะเราเนาะเออบ้าไปแล้ว คนบ้าอะไรไล่เลย น่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยมันอ๋อเพื่อนอยู่ด้วยละโอเคโอเค มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย อะ อะไรกันเนี่ยจะตายจริงโอ้โหเมื่อกี้ผมว่าจะเปิดยิงเลเซอร์ซะหน่อยแต่โดนต่อจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยโอ้โหเล่นตัวนี้ <laughs> เฮ้ย ถ้า carry จะแบบมัน common sense ได้ใช่ปะแต่นี่คือแบบ ยังไงเนี่ยเดี๋ยว มาแต่พอเล่นไปแล้วมา วิ่ฝั่งนู้นเวล13แล้วโอ้เขาเล่นเป็นจริงนะ ตังก็เท่าๆกันนะ นี่ตังเท่ากัน พอๆกันอยู่ ฮึบ เขาไม่กลัวเขาไม่กลัว อยากให้เพื่อนรวมมันนะจริงจัง ยังไง โอ้ยโอ้ย โอ้ยแรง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  อุ้ยตายตัวหนึ่ง แต่เพื่อนได้โอเค เอ้ยเอ้ยตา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 ย โอ้โห โหไม่ได้ไม่ได้ ฝั่งนู้นเขาเล่นแบบเป็น แย่ละแย่ละโอ้โหเพื่อน เฮ้ยเพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนรอดเออนั่นแหละ เฮ้ยนายกำลังจะตายนายกำลังจะ ตายจริงด้วย เฮ้ยโดน โอ้โหไม่รอดเหรอโถเอ้ย ไม่เก่าจริงเล่นไม่ได้เว้ย ฝั่งนู้นเขาแบบเก่าเกมอ่ะ คิดว่าจะปล่อย skill แล้วก็ปล่อยตายทีเดียวเลยนะสรุปคือไม่ตาย อ่าฮะ ของที่ออกก็ต่างกัน อ่าฮะ มา อืม เพื่อนบอกอีกแล้วเพื่อนใจเย็นเพื่อน นายกำลังจะตาย เอ้ยเก่าเกมแย่แล้วเก่าเกม กลัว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 เขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็นผมกลัวผมกลัว กลัวก็บ้าแล้วมาดิเออ แย่แล้วแย่แล้วเอ้ยมันเอาฝั่งนู้นมาเอาเพื่อนเรา มันหลบนี่ เอ้ยอยา โถเอ้ยเก๋าเกมเฮ้ยเขาเก่งนะ ผมยอมรับ พูดจริงเลยว่าโอ้เขาใช้ได้เลย เฮ้ย เก่งเก่งคือเมื่อกี้ถ้าเขาแบบใจเย็นกว่านี้เขาแบบจัดการผมได้แล้ว แต่คือผมก็มาดิครับอะเฮ้ย เอาอีกแล้ว มาเล่นได้แล้วมา เล่นได้ <laughs> ให้โอกาสพูดใหม่ เล่นได้อย่างกันเหรอ กลับบ้านแป๊บเฮ้ยไม่ ไม่ เฮ้ยตัวนี้มันโอ้โหคุ้นๆนะเนี่ยท่าเนี้ย เหมือนเกมบางเกมอะ อ่ะฮะกลับบ้านก่อน เพื่อนใจเย็น โอ้โหเก็บไปหนึ่งแล้ว เฮ้ยได้นะ อุ้ยแสดงว่า late game ก็เบาหวิวเฮ้ยบาง แสดงว่าตัวผม late game ก็คือมันก็เหมือนกันทุกตัวไปเนี่ย <laughs> แต่คือน้องไม่มีท่าแบบป้องกันตัวเองอะนะผมตัวเนี้ยมองตรง แรงสูงๆถ้าโดนลุมอาจจะแบบ ทีเดียวเลยปะเนี่ยแบบตายไปเลยอะ ยังไงอ้าวหายไปเลย แต่คือถ้าอยู่แนวหลังก็ไม่น่าจะโดนยากโดนง่ายขนาดนั้นนะจริงไหม เออ โอ้โหแต่ถ้าหนึ่งแรงจริงแล้วผมก็แหลกมาก เออได้แล้วได้แล้วเอ้ยนั่นแหละสวย ไม่มีใครมาอย่างงั้นเหรอ เฮ้ยมันมีใครปะเนี่ย กลัวกลัวกลัว เดี๋ยวมีใครเพิ่มอีก น่ากลัว ดูเหมือนจะตัวคนเดียวนะ เธอตัวคนเดียวหรือเปล่าอ่ะ มันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ตัวคนเดียวจริงๆด้วย เออเอ้าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เปิดอันตีอะเนี่ย โอ้ เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยสวยเพื่อน โอ้ย ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย ยังไงโอ้ยโอ้โหจะตาย เฮ้ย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 เมื่อกี้อ๋อมันกลับโอเค สวยเพื่อน อ๋อตัวพวกนี้ก็ยังมีนั่นนะผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีของด้วยเหรอเหมือนตัวปลาหมึกเลย อ่าฮะ เฮ้ยยังไง โอ้โห แป๊บนึงครับนึงเดี๋ยวก่อนนะมัน ต้องอย่างนี้หรือเปล่าเออ เฮ้ยแล้วก็ เพิ่งเล่นเป็นตอนนี้นะโอ้โหบ้าไปแล้ว เออ สรุปเราได้ปะ นั่นแหละต้องงี้ดิ โถ่เอ้ยแล้วคือแบบเพิ่งมาเก็บตอนท้ายเลยนะโอ้โห นายนี่มันเป็นคนสุดยอด ให้เขาเลย ให้เลยให้เลยนี่ very good โอ้โหเรา ผมรู้สึกว่าตัวนี้มัน ได้ใช่ได้ครับได้แต่ผมเล่นไม่เป็นแค่เอง ก็เอาละครับวันนี้ผมต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะผมโอ้โหวันนี้แทบไม่ได้ไฟท์เลยไม่เหมือน carry ที่เล่นเลย carry ที่เล่นที่แบบโบ๊ะบ้า ก็ไปแล้วผมบ๊ายบายครับผม